นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ งวดนี้นะคะวันที่ 16 นะคะพฤษภาคม 2564 ฝากทุกคนนะคะ เตรียมกระเป๋าไว้ให้พร้อมนะคะ ในการใส่เงินนะคะ เพราะว่ากระเป๋าดูดซับที่หลายๆคนเอฟไปนะคะ ใส่ไม่พอค่ะ นะคะ เตรียมกระสอบถุงปุ๋ยมาใส่เงินกันไว้ให้ดีนะคะ เราจะรวยกันอีกเราจะไปต่อกันที่งวดที่ 9 ค่ะ เพราะหนึ่งขอไว้หนึ่งบอกไว้ว่าหนึ่งตั้งเป้าไว้ว่าฉันขอหนูขอ20 งวด ฉันขอ20 งวดเถอะปีนี้ ฉันขอรัฐบาลไทยเข้า20 งวด นะฉันขอเธอฉันขอเธอหนึ่งบอกหนึ่งก็ประมาณนี้ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะ หนึ่งจะบอกว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่มีเวลาได้อิจฉาใครเลยค่ะแม่ ไม่มีเวลาเลยจริง ๆ ที่จะได้นั่งอิจฉาใครว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง หนึ่งมัวแต่เสพความสุขอยู่ หนึ่งไม่สนใจหรอกว่าใครจะด่าจะแซะจะแขวะจะกัดจะเป็นอาจารย์ให้หวยคนนั้นคนนี้แขวะกัด ไม่ได้สนใจเลยค่ะ เพราะหนึ่งมีความรู้สึกว่าเราเป็นแบบไหนเรารู้ตัวเราดี เราเป็นแบบไหนเรา โฟกัสแค่ตัวเราก็พอ เรื่องการให้แนวทางหนึ่งมองว่าเป็นการให้แนวทางแล้วหนึ่งให้ฟรีๆค่ะ ให้เฉยๆให้แบบแบ่งปันกัน ไม่ได้ว่าให้แบบว่า หนึ่งไม่ได้ว่าเป็นคนที่สามารถมีสัมผัสพิเศษ หรือสามารถหยั่งรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ เงิน1 บาทขอ20 งวดแต่โอ้โห ให้แบบ คือหนึ่งขอบคุณลูกค้านะ ที่ช่วยกันเสริมบารมีให้หนึ่งนะ หลายคนไปทำบุญไปกฐินไปทำผ้าป่าไปทำให้อาหารปลาไปอะไรก็ตาม โอ้ มีพี่คนนึงลืมเล่าให้ฟัง เขาอะ แจกไข่อะค่ะ แล้วคือแก้บนอะเนาะแล้วมาหาหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมมาหาที่ปู่ไม่ได้ แกเอาไข่อะใส่กระบะหลังรถแล้วแกก็เขียนป้ายไว้ว่า แก้บน แม่น้ำหนึ่งแก้บนแม่น้ำหนึ่งแล้วก็ ให้แจกไข่ ให้คนอะขับรถมาเอาไข่ โอ้ยเนี่ย สาธุบุญบารมีด้วยนะคะ ขอบคุณนะแบบคือหนึ่งอยากให้ บนแบบนี้บนในเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ เราได้ไป สังคมได้ เช่น หาก ถูกหวย หาก อะไรอย่างเงี้ย หากถูกหวย หากถูกลอตเตอรี่ จะ บริจาคชุด PPE จะบริจาคแมสจะบริจาคเจลล้างมือ จะบริจาคข้าว จะบริจาคถุงยังชีพ จะบริจาคไข่ จะบริจาคมาม่า ให้กับ ประชาชนคนทั่วไปหรือคนในละแวกหมู่บ้าน 10 ลัง 10 ชุด 100 ชุด 500 ชุด 1,000 ชุดตามกำลัง แต่อยากให้ขออะไรที่เป็นเกี่ยวกับส่วนรวมหนึ่งมองว่า ดีหนึ่งมองว่าดีสำหรับหนึ่งนะหนึ่งมองว่าดีและหนึ่งก็คิดว่าปู่จะให้เพราะว่าเราเป็นลูกหลานปู่เราสร้างบุญสร้างบารมีเป็นบารมีที่ทำให้คนได้รับรู้ว่าปู่สอนให้เราทำดีปู่สอนให้เราช่วยเหลือสังคมปู่สอนให้เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเราไม่ได้อยู่กับความงมงายเราไม่ได้มอมเมาแล้วเราทำแต่สิ่งเราทำสิ่งที่ไม่ดีแต่เราอยู่เรางมงายแล้วเรามีศรัทธาแล้วมันพาให้เราประสบความสำเร็จเราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนั่นก็คือสิ่งที่ดีแล้วค่ะหนึ่งมองว่า ใครจะมองยังไง เราไม่จำเป็นต้องสนใจหรือโฟกัสเราโฟกัสแค่ว่าเราตั้งใจจะทำอะไรและเราคิดจะทำอะไรอยู่เราทำมันให้สำเร็จเราทำมันให้ได้แค่นั้นเองและเราก็ต้องมีสัจจะในคำพูดว่าเราพูดอะไรหรือลั่นวาจาอะไรไปแล้วเราจะต้องทำให้ได้ไม่ใช่เราพูดไปแล้วแต่เราไม่ทำขนาดคำพูดของเราเรายังลืม ยากแล้วค่ะที่คุณจะได้อะไรจากใคร เวลาขอพรแก้บนแก้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆมาแก้ตรงปู่ก็ได้ค่ะเอามาตั้งไว้ตรงปู่ค่ะแล้วก็ให้เขามาหยิบไปฟรีๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาคนเดือดร้อนมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเอาคนเดือดร้อนมาให้เขามาหยิบไปการที่เราให้มาม่าเขาไปหนึ่งลังอ่ะบางคนก็บอกโหมาม่าลัง100 กว่าบาทให้ทำไมอ่ะ มาม่าลัง100 กว่าบาท100 กว่าบาทสำหรับคนบางคนกับ100 กว่าบาทของคนที่มีเงินอ่ะมันคือแค่แต่คนบางคนมันคือตั้ง100 กว่าบาทบางคนมาม่าห่อเดียว6 บาทยังไม่มีเงินซื้ออันนี้พูดเรื่องจริงเลย มาม่าห่อหนึ่ง6 บาทยังไม่มีเงินจะซื้อเลย ถ้ามีแล้วมองว่าสิ่งที่ทำมันแค่ก็ทำเถอะทำเลยถ้ามองว่าโอ้แค่นี้เองเราทำได้ทำเลยทำแล้วดีทำเถอะอะไรที่เป็นเรื่องดีๆทำเถอะชีวิตเนี่ยลองให้มันมีอะไรดีนอกจากปากมั่งไม่ใช่ปากดีอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นไม่ดีให้ปากดีไม่ใช่แบบ โอ้โหกูนี่วัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา Three Man Down นะครับผมก็เซอร์ไพรส์ที่พวกเราเก็บมานานนะครับ ก็คือพวกเรานะครับกำลังจะมี Epic Night Live Concert
วันนึงนี่ปากกูดีนะแต่อย่างอื่นกูไม่ได้ดีเลยสมองความคิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดีเลยอันนั้นก็ไม่เอานะคะก็อยากให้ ปากดีแล้วก็ทำดีด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ทำบุญแล้วก็มีการถ่ายรูปส่งมาให้ทางแอดมินมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะหนึ่งได้เห็นนะคะได้เห็นคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่แม่ๆส่งรูปตักบาตรส่งรูปถวายของสังฆทานอะไรประมาณนี้เยอะมากทุกวันนี้ตื่นเช้ามากินข้าวเช้าไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะลูกค้าใส่บาตรลูกเพจใส่บาตรให้ทุกเช้าค่ะตื่นเช้ามาบอกผัววันนี้เมียไม่ได้กินข้าวอิ่มแล้วลูกค้าใส่บาตรให้พอมาเปิดเฟซดูเอาใส่บาตรจริงๆค่ะใส่บาตรแล้วก็ถ่ายรูปมาให้บางวันนะคะ เมื่อ 2-3 วันก่อนลูกค้าใส่บาตรโดยทุเรียนค่ะเอาทุเรียนให้แม่หนูว่าส่งทุเรียนให้แม่ไม่ได้กลัวจะเละหนูเลยใส่บาตรไปว่าซ่าน อิ่มเลยข่อยบัดทีนี้ว่าเอ๊ะกินทุเรียนมาแต่ใส่ว่าอยู่บ้านกับว่าท่านได้กินอยู่ว่ะอ๋อลูกค้าใส่บาตรให้กินขึ้นจมูกเลยค่ะเลยโอเคขอบคุณมากๆหนึ่งขอบคุณในความรักความเมตตาที่มีให้กันหนูก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะคะหนูไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อะไรหนูมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมีการพูดจาที่มันอาจจะไม่ได้ไพเราะพอพิงตลอดนะคะแต่หนูอยากจะบอกเลยว่า หนูเนี่ยหนูพูดเลยว่าหนูไม่ใช่คนดีค่ะหนูมีอดีตที่แย่และแย่มากๆด้วยค่ะแต่หนูไม่ได้โฟกัสใครที่อดีตหนูมองที่ปัจจุบันแต่ใครจะโฟกัสอดีตหนูโฟกัสไปหนูไม่ว่าปัจจุบันหนูทำหน้าที่ของหนูได้ดีที่สุดหน้าที่ในครอบครัวนะหน้าที่ของความเป็นเจ้านายความเป็นลูกความเป็นพ่อความเป็นแม่ความเป็น แม่ค้าคนหนึ่งความเป็นคนให้โชคคนหนึ่งหนูคิดว่าหนูทำหน้าที่ของหนูได้ดีที่สุดหนูจะไม่สนใจคำพูดใครและหนูก็อยากจะพูดและฝากไว้นะตรงนี้เลยว่าหนู กราบบารมีปู่ศรัทธาปู่หนูไหว้ปู่หนูขอพรปู่ชีวิตหนูมีแต่ความสุขและปู่ไม่เคยสอนให้หนูไปเบียดเบียนหรือทำร้ายใครหนูไม่เคยไปทำร้ายหรือรังแกใครหนูอยู่ของหนูดีๆหนูมีแต่ทำให้คนรักหนูไม่ได้ทำให้คนเกลียดแต่ส่วนที่ใครจะเกลียดนั้นหนูไม่ว่าเลยค่ะไปบ้านเรา แน่เลยถอยมาอย่างนี้
เศรษฐี
นครสวรรค์
ปากน้ำโพ
ใช่แน่เลยมาตามมาตามมาเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะศรัทธาพารวยศรัทธาพาให้เราทำดีพาให้เราแบ่งปันช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากมากกว่าเราถามว่าบางคนเห็นหนูเห็นบางคนเอาเลขออกนอกกลุ่มไปเพราะอะไรหนูถึงไม่นั่งด่าไม่นั่งว่าเขาเพราะหนูอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วหนูลงเลขในกลุ่มก่อน หนูลงเลขในกลุ่มก่อนเลยค่ะ แต่คนที่เอาออกนอกกลุ่มหนูมองว่า มันเป็นการแบ่งปันกัน
ครับ
จ้ะ กี้
จ๋า
ไปแพ็คของเนี่ย
ใช่
พรุ่งนี้น่ะป้าไม่ได้เข้าเด้อพี่
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้ลุงบินอยู่
วันอาทิตย์ไม่เป็นไร
เฮ้ยพรุ่งนี้ลุงบินไม่อยู่
โอเค
รถใครตามอ่ะ
ลูกเพจหรือเปล่าคะ ศรัทธากับหนูแต่หนูแค่บอกว่าหนูศรัทธาแล้วหนูกราบไหว้แล้วหนูบูชาแล้วชีวิตหนูดีแล้วหนูขายของดีแล้วหนูมีโชคมีลาภหนูแคล้วคลาดปลอดภัยหนูดีหลายอย่างเท่านั้นเองแล้วสถานที่นะตรงนั้นหนูสร้างขึ้นมาหนูทำขึ้นมา หนูทำขึ้นมาด้วย จิตที่เป็นสาธารณะทั้งนั้นเลยไม่ได้ทำขึ้นมาด้วยผลประโยชน์ของตัวเองส่วนตัวแต่อย่างใดไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆแม่ เอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แจกฮานอยให้ค่ะ ใครที่กลัวงวดนี้แทงไม่ได้ ลูกค้าสมัครเว็บไว้รอเลยค่ะเว็บพารวย ใครกลัวแทงไม่ได้สมัครเว็บไว้รอเลยใครไม่มีลิงก์เว็บสมัครก็จิ้มที่ปักหมุดได้นะคะเว็บพารวย อันนี้ฮานอย